OVERACT
เดี๋ยว พี่ว่า เรากลับกันไหม
กลับมาพี่เพิ่งเพิ่งเข้าเกม
คือพี่กลัวพี่กลัวถ้าเกิดเราตายในสนามรบอะเดีย เราจะเป็นยังไงอะ แค่คิดมันก็ไม่โอเคแล้วอะอีกอย่างพี่แบบเป็นห่วงเดีย คือ เดียโสดมาขนาดนี้อะ ยังไม่มีคนเชื่อว่าเดียโสดเลยอะพี่พี่ก็อยากให้เดียแบบมีชีวิตครอบครัวที่ดีมีความสุข แก่ตัวไปมีลูกหลานคอยดูแลอะไรเงี้ย พี่ว่าเรากลับเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ อันนี้แค่ในเกมพี่ อีกอย่าง เราสองคนก็ร่วมรบมาตั้งกี่สนามรบแล้วอะพี่ เราสองคนร่วมฝ่าอันตราย กันมันตั้งกี่แมตช์อะพี่ พี่ลองนึกดูดิ
เอางี้เดี๋ยวพี่เปิดก่อนแล้วเดี๋ยวเดียตามเก็บสองเลยไปพี่นึกออกแล้ว
ไง นึกจะเห็นภาพเลยใช่ไหม
แบบนี้เราจะชนะเดีย เราจะเอาที่หนึ่งปะ
โอ้ย ลบเป็นไรวะเนี่ย โอ้ พี่บอลพี่บอลลงมาช่วยหน่อยพี่บอล
พี่ก็อยากไปช่วยอยู่เดียแต่ กดลงรถยังไงวะ
โหพี่เล่นมากี่รอบแล้ว
อ๋อ
ตายแล้วเนี่ย ดีนะพี่ผมใส่เกราะอยู่
เออโอเคโชคดีไป
เฮ้ยตู้
เออ โอ้ยถ้าเดียไม่บอกนี่พี่แย่แล้วเนี่ย
ขอบคุณพี่มากที่ช่วยชีวิตผม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยแม็กตัวแล้ว
โอ้ หูดีนะเนี่ยเดีย สุดยอด โหรู้ด้วยว่ามาทางนู้น
เฮ้ย
โอ้ ที่เราโดนล้อมหนักเหมือนกันนะเนี่ย มาทุกทิศทุกทาง บ้าจริง พี่ว่าเราหาทางหนีไหม
สวัสดีพี่ เฮ้ยผ่านนะ
เดียได้สุดยอดจริงนี่ถ้าอยู่กับเดียพี่ว่าเราต้องได้แชมป์แน่ๆเลยอะ
พี่เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่เฝ้ารถตรงนี้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปด้วย
ไม่เป็นไรพี่เฝ้ารถ
อ๋อให้พี่เฝ้ารถเหรอ
ครับ
อ่ะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวรีบไปรีบมาเดี๋ยวพี่จะเฝ้ารถให้ดีที่สุดเลย ระวังตัวรีบไปรีบมา ทำไมไปนานจังอะเดียฟาร์มถึงไหนเนี่ย ขอบแมปเลยป่ะเนี่ย
ของเต็มของเต็ม กระสุน มาเป็นบือยิงเล่นได้ทั้งวัน
เสียง
เฮ้ยพี่บอล พี่บอลรอก่อนผมกำลังไปช่วย
เออ เออ
สุดยอดเลยระเบิดควันเท่านี้มันก็ไม่เห็นแล้วละเดียรีบชุบพี่ก่อนเร็วนั่นแหละรีบชุบพี่เร็วเดีย พี่จะไม่ไหวแล้วเดียเร็วรีบชุบพี่ ทำไมไม่ชุบ
โอ้ ไปไปแค้นอะไรกันมา เออ นั่นดิ เออเดี๋ยว ว่าแต่แกเป็นใครเนี่ย เฮ้ย คนละทีนี่หวะเฮ้ย อ้า ยิง อ้า อ้า อ้า
<laughs>
จริงด้วยเดีย พี่นึกออกแล้ว ในวันที่แสงลำไร